เจอกันอีกแล้วนะ
เอ้ยแน่นอนเลยฉันคิดว่าเวลาที่เราเจอกันทุกครั้งเนี่ยมันจะมีแต่สิ่งดีๆให้กันแน่นอนเลย
ใช่นะทุกครั้งที่เรามีสิ่งดีๆฉันก็รู้สึกมีความสุขและฉันอยากจะมอบความสุขนี้และสิ่งดีๆนี้ให้สำหรับ เอฟ ซี คนดูของเราด้วยนะ
เฮ้ยนี่นายมีสิ่งดีๆมอบให้กับ เอฟ ซี ด้วย
แน่นอนฉันมีแน่นอนนายรู้ไหมว่าปัจจุบันเนี่ยทุกวันนี้คือการลงทุนเนี่ยมีถือว่ามีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะ
โอ้โหแน่นอนฉันนี่เพิ่งประสบพบเจอมาหมาดๆนายรู้ดี
ใช่ฉันเลยมาแนะนำคือการเทรดจึงเป็นสิ่งที่น่าสนใจสำหรับชีวิตประจำวันเราเลยนะและยังเป็นอีกทางเลือกเพื่อให้เราหาเงินได้แบบชิวๆเลย
และแน่นอนวันนี้ผมก็อยากแนะนำให้ทุกคนรู้จักกับ Octa เอฟเอ็กซ์นะเป็นเครื่องมือการลงทุนรายวันนะครับ
เอฟเอ็กซ์
OctaFX เป็นหนึ่งในโบรกเกอร์ของ Forex เชื่อถือได้และก็ใช้ง่ายด้วยครับผม
ใช่ใช่ใช้ง่ายเลยนะทั้งมือถือโทรศัพท์หรือว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ใช้ได้หมด
และที่สำคัญได้รับรางวัลโบรกเกอร์ดีเด่นประจำปี สองพันยี่สิบสอง ด้วยครับ
โอ้โหรางวัลดีเด่น สองพันยี่สิบสองเป็นการการันตีได้ด้วยเลย
ใช่ ใช่ว่าของแท้เด็ดจริง
อย่างนี้มัน ของแท้มั่นใจแน่นอน
แน่นอนเลย
และที่นี่ก็มี spread ที่ต่ำสุดนะครับผมและก็ไม่มีค่าธรรมเนียมแอบแฝงอยู่ด้วยนะ
เฮ้ยนี่แหละที่ฉันชอบ
ใช่ มันจะเป็นเครื่องมือสำหรับผู้ต้องการลงทุนอย่างรอบคอบนะครับเพราะว่าที่นี่เขามีบัญชีทดลองกับเงินฝากจำลองให้เราทดลองก่อนที่จะไปลงทุนจริงๆด้วย
ใช่นะ
สำหรับมือใหม่หรือคนที่อยากจะฝึกเทรดก่อนที่จะลงมือเทรดจริงนะครับโดยที่เราไล่ความเสี่ยงและก็มีเงินฝากจำลองให้เราด้วยโดยเราที่ไม่ต้องเอาเงินจริงไปแบบลงทุนเลยเหมือนเป็นการฝึกฝนอะทดลองก่อนก่อนที่จะไปทำงานจริง
ยอดไปเลย อ่าใช่ ใช่เราไม่ต้องแบบว่ามีความเสี่ยงพูดง่าย
อืม ก่อนที่พวกเราจะไปทำการเทรดในตลาดจริงแบบว่าไม่ต้องเอาเงินจริงอะไปเสี่ยงก่อนเลย
ๆอ๋อมีการแบบให้เราทดลองก่อน
ใช่ใช่ถ้าถ้าไปทำเลยแบบลงทุนเอาเงินจริงไปเลยโอ้โหเดี๋ยวแบบ
เฮ้ยเราใจไม่ดีเลยเออเราใจไม่ดี
ทำไม่เป็นเออเออเห็นไหมเราเราที่นี่เขามีเหมือนเป็นการฝึกสอนเหมือนแบบจับมือสอนเลยนะ
อ๋อจับเขียนหนังสืออะไรอย่างนี้
อ่า ใช่ใช่เป็นการสอนแบบรอบคอบเลย
และ OctaFX เนี่ยมีระบบการป้องกันไม่ให้เงินของเราเนี่ยติดลบด้วยนะครับคือไม่ให้เราเสียเงินมากกว่าจำนวนที่เราฝากไว้
อ๋อแบบว่า
คือยังไงเราไม่มีติดลบแน่นอน
ป้องกันแบบว่าเงินเราฝากเข้าไปเช่นเราฝากไปห้าพัน
ใช่
ก็จะมีโปรแกรมป้องกันเพื่อไม่ให้แบบไอ้ยอดถ้ามันติดลบจริงพอถึงจุดนี้ละมันจะไม่ลบไปก็ยังยังคงยอดเดิมจากที่เราฝากไป
ใช่แล้ว ใช่เราเราจะได้รู้ตัวเองไง
เอ้ยโคตรแน่นอนว่ะซึ่งตัวแอป OctaFX นะครับผมไม่ว่าเราจะอยู่ที่ไหนเราก็สามารถเทรดได้ครับผมง่ายๆครับผมไม่ว่าจะใช้โทรศัพท์
ใช่
iPhone หรือ Android นะครับผม iOS หรือว่า Android ก็สามารถเข้าไปโหลดได้นะครับผมง่ายๆเข้าไปที่ App Store มานะครับผมพิมพ์ว่า OctaFX นะครับผมแล้วก็กดติดตั้งนี่ติดตั้งเสร็จครับผมรอจนโหลดเสร็จนะครับผมมันก็จะเข้ามาหน้านี้กดเปิดปั๊บเข้ามานี่เลยหน้าตาของมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมนี่หน้าอย่างนี้เลยชิปเดี๋ยวผมขึ้นให้ดูเราไปกดที่ว่าทดลองใช้ก่อนนี่ที่ทดลองใช้นี่ตารางทุนนี่เห็นไหมทดลองก็จะให้เหรียญมาเลย ห้าพัน บาทเนี่ยแล้วจะมี spread ที่แบบต่ำสุดนะครับดูมี ศูนย์จุดเก้า นี่คือต่ำสุดเราเริ่มลองที่ spread ที่แบบต่ำๆก่อนดีกว่าจะได้แบบเป็นการฝึกไงเดี๋ยวไปเล่นอันแพ้อันเยอะเกินเรายังไม่ชินอ่ะเราก็เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
อ่า พอเขาให้เริ่มต้นก่อน
อืมให้เริ่มต้นให้ฝึกเริ่มต้นให้เข้าใจก่อนที่เราจะไปลงทุนแบบหนักๆไงนะฮะมันจะได้นี่หน้านี้มามานี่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 เห็นไหมเห็นไหมเนี่ยครับจะเป็นหน้าอย่างนี้มานะครับผมเราดู spread นะครับผมเล่นในที่ spread ที่แต่ต่ำสุดนะฮะสำหรับใครที่สนใจนะครับผมแค่ใส่รหัสโปรโมชั่นนะครับผมสายชิวหนึ่งร้อยสายชิวหนึ่งศูนย์ศูนย์กรอกรหัสตามข้างล่างนี้ได้เลยนะครับก็จะได้รับโปรโมชั่นพิเศษฝากเงินรับไปสองเท่าก็คือถ้าเราฝากไปหนึ่งร้อยดอลลาร์เราก็จะได้รับกลับมาคือเลยสองร้อยดอลลาร์นะครับผมสะดวกปลอดภัยแบบนี้นะครับผมผมขอแนะนำให้ลองไปเล่นกันดูเลยนะครับ
เดี๋ยวพวกเราจะทิ้งรายละเอียดดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ
ก็คือใครอยากเล่นก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ
สามารถไปดาวน์โหลดกันได้เลยครับผม
ครับไปลองดูนะครับผมแต่ก็อย่าลืมนะครับผมการลงทุนนะฮะมีความเสี่ยงค่อนข้างสูงนะครับผมควรศึกษาอย่างถี่ถ้วนเลยนะครับผมเฮ้ยแม่งฉันอยากหาเงินด้วยเราไปเล่นกันเลยเนี่ยเอาของนายมาโหลดเลยไหมเดี๋ยวจะพาเล่นไปเล่นเลยแล้วกันไป
ไหนเข้าไปที่หน้านี้ใช่ไหม
นี่ไงนี่ไงคอมก็เล่นได้ดิโอ้เทรดสบายเลย ตั้งแต่แบบเปิดเพจแบบทำคลิปซื้อขายรถมาแม่งโอ้โหไม่ได้ขายแต่รถมอไซค์ดิไม่ได้แต่ซื้อแต่รถมอไซค์ลูกค้าติดต่อมาจะขายรถยนต์รถเก๋งรถอะไรส่งมาเยอะเลยนะ
หาว่าเถอะเว้ย
แล้วฉันนี่ฉันแบบ โอ้โหไม่ไม่รู้เรื่องเลยเรื่องทางนี้เลยไม่ตีราคาอะไรก็ไม่ไม่เป็นอีกเขาเนี่ยจะไปกดข้อกระดาษเขาเปิดมามันไม่รู้ราคาไม่จะเอาราคาไหนอ้างอิงแล้วก็ไม่
ก็ นายมีฉันอยู่นี่ไง
โอ้นายเป็นช่างนายไม่รู้ราคาเรื่องรถเรื่องอะไร
เอาอย่างน้อยก็ราคาอย่างนี้สภาพรถอย่างนี้ฉันก็น่าจะได้อยู่มั้ง
แล้วเราจะเอาราคาอะไรมาเป็นอ้างอิงมาเป็นราคาอยู่ดีเขาเปิดมาแพงเราไม่รู้เรื่องเอาเราไม่รู้เรื่องเลย
ก็ฉันเดินรอบรถฉันก็ตินู่นตินี่ไง
อ๋อก็สามารถรู้เลยเลยว่า มันยังไงแล้วราคาพวกรถอะไรมันดูยังไงรถพวกนี้ดูเหมือนมอไซค์ไม่ฟรีดูอะไรเงี้ย
ดูดิดูเหมือนกันหมดเลย
ใช่หอนี่เหรอถามเขาบอกว่าหอที่นั้นที่มาขายน้ำอะไรนะ
น้ำท่อม
ป้าครับไอ้ตรงไหนป้าไอ้ที่หอที่เขาว่าเขาเปิดขายไอ้ตรงน้ำน้ำท่อมนะครับ ครับ พอดีมันผมเป็น เดินสายกินน้ำท่อมกัน เขาว่าให้ผมมาซอยนี่แหละจะมีหอพักอีกไม่ใช่หอนี้ด้วย
หอแถวนี้ไหม
น่าจะแถวนี้ครับ
ป้าก็ไม่รู้นะว่า
เพราะว่าตรงมันจะมีโค้งๆเลยแถว
โคมีตะมุนนั่นแหละ
โอ้มีอีกใช่ไหมครับผมโอ้ครับครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
มันมีหอเช่ามันมีตรงนี้มันมีหลาย ข้างหน้าอีก
ครับครับ ขายน้ำท่อมโอ้โหเฮ้ยหอพัก ป้าป้ามามันจะบอกจะรู้เนาะ
ก็ลอง ลองตรงไปอีก
ลองโทรหาเขาดิ ให้มาดูราคารถเนี่ยให้มาตีราคารถถ้าเป็นมอไซค์เนี่ยฉันจะเซียนเลย
อ๋อไม่ต้องฉันมาเลยนะ
เออ นี่เบอร์นี่เดี๋ยวแคบชิบหายเลยทำมาตอนคืนนี่ฉัน ทางเปี่ยวเลยดิ
ทางแคบด้วยนี่น่ากลัวนะ
อะไรทำดิ
อ๋อ
มันจะถึงทางตันแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ
สวัสดีครับพี่
ครับผมทีมงานโอมสายชิวนะครับที่ว่าให้ให้มาดูรถนะครับ หอหออยู่ตรงไหนครับ
เอ่อตอนนี้พี่อยู่ตรงไหนครับถนน
เป็นถนนคอนกรีตแคบๆครับ
ขี่มามาด้าสีขาวมา
อ๋อใช่ครับ
มาสด้าสีขาวนะครับ
เข้าเข้าเข้ามาเลย ใช่ใช่ครับ
มันจะตันแล้วนะครับเนี่ย
มาตามถนนคอนกรีตเลยครับ
แต่ว่ามันจะตันซอยเลยเนี่ยมันจะสุดซอยเลยเนี่ยนี่
เอาเข้าเข้ามาข้างหน้าเรื่อยๆเลยครับ
อ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใช่คันที่
ใช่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 
สีขาวไหมครับนั่น
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
ใช่คนใส่หมวกเหลืองหรือเปล่า
คนใส่หมวกเหลืองเนาะพี่
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อครับครับครับอ่ะแสดงว่าถูกต้องแล้วอ่ะนะแค่นี้ก่อนนะครับ
เดี๋ยวจอดรถก่อน
นายจอดเลย
รถรุ่นอะไรเนี่ยโตโยต้าอะไรเนี่ย
วีโก้แชมป์ไง
เฮ้ย
ตัวสุดท้ายก่อนที่จะเป็นรีโวไง
เฮ้ยไอ้พูดจริงไหมนี่
พูดจริงแล้วเนาะ
ใช่ไม่ ช่วยแต่รถ เครื่องเป็นอะไรเงี้ยบางนี่ใช่ป่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
โอ้โห โอ้ สะอาดเนียบเลยเว้ย ล้างแบบเอี่ยมอ่อมเลยเว้ย โอ้ขัดเงาอย่างดีเลยเตรียมพร้อมไปเลยอ่ะ
ใช่ครับ
แต่มาดูดูติดไอ้ดูอะไรกันนะเลย
ก็ดูว่าข้างล่างมันมีน้ำมันเยิ้มอะไรไหมไง
จุดจุดง่ายอย่างนี้นะ
ก็ตามจริงมันต้องนอนไปตรวจแหละแต่ว่าเราก็ดูแบบคร่าวๆไงดูในระยะที่แบบสายตาเรามองเห็นได้อะไรอย่างนี้
อ๋อแสดงว่าดูติดตามทางเพจตามช่องอย่างนี้ครับ
ใช่ครับดูบ่อยมากครับ
แต่ว่าปกติไปซื้อจะเป็นซากเนี่ยเราที่เราไปซื้อซากรถมาเอาไหลเนาะแต่รอบนี้ซื้อมาเป็น
แต่ว่าก็อย่างอย่างที่ฉันแนะนำนายเลิกเลิกซื้อรถซากมาทำใหม่ได้แล้ว
มาดูเป็นคันเลยเนี่ย ทำไมล่ะ
มันหมดเยอะมันแพงแล้วก็บางบางคันทำเยอะได้แต่ว่า มันก็ไม่ใช่ว่าจะกลับเป็นเหมือนเดิมได้อย่างเงี้ย
มันจะไม่ได้แบบดีเหมือนเดิมเงี้ย
เออ ใช่ต้องเอาแบบชัวร์ๆไปเลย
แล้วเราต้องเช็คอะไรบ้างเผื่อ
ก็เช็คเอ่อเครื่องว่ามีรั่วมีเยิ้มตรงไหนบ้างไหมแล้วก็เราจะสอบถามเขาว่าน้ำมันเครื่องเขาได้เปลี่ยนตามระยะอะไรหรือเปล่าอะไรแบบนี้รถปีอะไรวิ่งกี่กิโลอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวก็ถ้านายตกลงก็เอาไปที่อู่ฉันเดี๋ยวก็จะเช็คเบรกหน้าเบรกหลังอะไรให้ได้
ให้มันจบแล้ว
แต่ส่วนเรื่องเบรกหลังแค่ดึงเบรกมือฉันก็สามารถรู้แล้ว
อ๋อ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 เอางั้นเราดูดู
นั่งคุยไหมนั่งคุยก่อนไหม
ดูเรื่องเอ่อ ดูเครื่องดูอะไรกันไหม
เปิดผมผมขออนุญาตเปิดฝากระโปรงดูนะ
ครับได้ครับเปิดดูครับ
ทำไมจะขายแล้วครับเนี่ย
ก็ผมจะเอาไปลงทุนขายเสื้อผ้าครับ
ฮะ
ลงทุนครับ
ขายเสื้อผ้ามันต้องขายรถทิ้งขนาดนั้นเลยเหรอ
ขายเสื้อผ้าครับ มันต้องใช้เงินจำนวนหนึ่งครับพี่
เดี๋ยวขายเสื้อแบบไหนครับ
ขายเสื้อวินเทจนะฮะ เสื้อวินเทจ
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 ใช่ครับ
จะต้องถึงขั้นขายรถเลยเนี่ย
ใช่ครับมันลงทุนสูงครับ
เดี๋ยวผมถาม ไอ้มัน เพื่อพี่อะไรครับเนี่ย
เอ่อ เป็นแนวซอมบี้ครับพี่
เดี๋ยว
เฮ้ยนี่ไง The Walking Dead เนี่ย
ใช่ครับ The Walking Dead
อันนี้คือเป็นแบรนด์เนมหรือว่าอะไรมันเป็นมือหนึ่งมือสอง
อันนี้เป็นมือสองครับวินเทจ
อ๋อมันอย่างนี้ประมาณกี่บาทประมาณกี่บาท
อันนี้ผมสามพันแปดครับ
เสื้อเหี้ยอะไรแพงขนาดนี้
มันเป็น
ใครโชว์ใครซื้อสามพันแปดเลยเนี่ย
มันมีอยู่นี่คนกล้าซื้อเสื้อแบบเออผมพูดไม่ได้ว่ามันเหมือนเสื้อมันมองมองเก่าๆเลย
ครับครับ
มันมือสองเลยเนี่ย
ใช่ครับมันเป็นเสื้อมือสอง พวกสายเล่นเขาจะรู้กันเขาจะเก็บ
หรือว่าจะเป็นสายเหมือนพวกเล่น เค อาร์ วี อาร์เรารู้ราคาอย่างงี้ปะ
อ๋อพวกรถเก่าเนี่ยคลาสสิกนี่เหรอ
ใช่ครับใช่ครับประมาณนั้น
สามพันเท่าไหร่นะตัวนี้
สามพันแปดครับ
ไปตลาดคลองถมปะ
ตัวละกี่บาทแล้ว
ส่วนละสี่สิบบาทพอนะ
เดี๋ยว เอาเอาเอาดูเครื่องเอา โอ้เนียนเลยเว้ยเหมือนล้างเตรียมพร้อมเลยเว้ย
เออ
โอ้ยแบตเตอรี่ทำไมใหม่เนียนเลยเนี่ยใหม่ๆเลยเนี่ย
เฮ้ยแต่ว่า
เฮ้ยถ้าเห็นใช่ว่า
มันแบบ
เครื่องเนียนเลย
น้ำมันอันเนี้ยคือน้ำมัน power
อืม
ก็ไม่ขาดนะ นี่น้ำหม้อน้ำเหมือน พี่พี่เพิ่งล้างหม้อน้ำมาหรือเปล่าครับนี่สีใหม่ๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เฮ้ยอยู่ว่าเลย
เออนี่น้ำมันเบรกก็ยังไม่สีไม่ดำเลย
ใช่ครับเก็บไม้ให้หมดเลย
มีปกติ
อ๋อคือน้ำดูอย่างนี้รู้ว่าเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่
ใช่
แล้วก็อันนี้ก็เพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เหมือนกัน
ใช่
อ๋อ
ไหนขอดูน้ำมันเครื่องหน่อยดู
เออ
น้ำมันเครื่องก็ มีดำนิดหน่อยแต่ว่าอายุการใช้งานแหละแต่ว่าเราเราเปลี่ยนเองก็ได้
เอาเราเวลาที่เอาไปขายเราก็ต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าด้วยเลยใช่ไหมเปลี่ยนใหม่เลย
เปลี่ยนครับ เฮ้ยเปลี่ยนครับเพราะฉันเริ่มเป็นการเป็นงานฉันเริ่มพูดเพราะเขาบอกว่าก็เปลี่ยนนะแบบว่า
เฮ้ย
เอ่อในใจฉันนะอยากเปลี่ยนตอนลูกค้ามาเอารถฉันไม่อยากแบบลูกค้าโทรมาบอกแล้วก็เปลี่ยนแล้วครับอะไรคือ
เอา อ๋อคือเปลี่ยนให้เห็นเลย
อาจอาจจะโกหกก็ได้บางทีแบบน้ำมันเครื่องขาดลิตรนึงก็ไปซื้อแค่ลิตรนึงมาเติมเพื่อให้มันพอดีก็ได้ แต่ว่าอยากจะเปลี่ยนเลย
เราไม่ลองเช็คดูว่าเรารถพวกนี้เวลาฉันจำได้เวลา เวลาเขาเปลี่ยนเราจะมีไอ้ใบว่าเปลี่ยนครบรอบแล้วใช่ไหมล่ะ
อืมแต่ส่วนมากเจ้าของรถเขาก็จะชอบอ้างนะว่าทำหาย
หมายถึงคนอื่นไง
กู้เนี่ย <laughs> จริงๆแต่ว่าเปลี่ยนมันไม่กี่บาทหรอกนายเปลี่ยนนะมั่นใจสุด
อ๋ออ๋ออ๋อ ถ้าถ้าถ้าได้เอาไปก็ไปเวลาลูกค้ามาซื้อค่อยเปลี่ยนให้เขาเห็นอย่างเงี้ยนะ
ชัวร์ๆเออ
แล้วใครเป็นคนเก็บ
เปลี่ยนน้ำมันฉันไง
เออเอาเอา
นายก็เหมือนเดิมทุกอย่างฉันไปเบิกร้านอะไรฉันลงเคได้แล้วทุกวันนี้
เฮ้ยหมายถึงใคร
ฉัน เอาบิลให้นายตามจริงเลย คือบิลนี่ไม่มีการเขียนบวกกันได้นะคือเขาปริ้นจากคอมพิวเตอร์อยู่แล้ว
เฮ้ยไอ้ทำเพื่อใครอีกแล้ว
ทำเพื่อตัวเองเลย
เอาเลย
<laughs> แต่ว่าฉันจะเอาแต่ค่าแรงไงแต่นายไม่ต้องห่วงทุกคันที่สมมติว่านายเริ่มกิจการขายรถเนี่ยฉันจะเช็คให้แบบ safe safe แต่ว่าไม่ใช่ว่า safe แบบอะไรเสียไม่เปลี่ยนนะคืออะไรเสียเปลี่ยนหมดแต่ว่าไม่ใช่เปลี่ยนมั่วคือ safe ช่วยกัน
ต้องขออนุญาตหน่อยมาซื้อก็ต้องตรวจจริงๆแล้วครับผมว่าเวลาจะซื้อไปอยากเช็คเหมือนขนาดมอไซค์พวกราคาขนาดนั้นยังแบบโดนยำโดนอะไรเลยนะครับผมอันนี้ดูงี้เอาจริงเรื่องพวกนี้ผมดูไม่เป็นเลยเลยต้องให้
เออ
ดูได้ครับดูได้
ให้มามามาช่วย
อย่างสมมติสายพานหน้าเครื่องเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ย เราเราดูได้ว่ามันควรเปลี่ยนหรือไม่ควรเปลี่ยนแต่คราวนี้มันมีสายพาน timing ซึ่งอยู่ในนี้
เฮ้ยไม่เย็นดิ
เราเราไม่สามารถแบบมาเอาประแจมาถอดดูได้ แต่ว่ารุ่นนี้มันมีไฟโชว์ไง ว่าถึงระยะเปลี่ยนมันจะขึ้นไฟว่า
มันบอกว่า
T-belt timing belt
ในเวลาเปลี่ยนแล้วอย่างนี้ประมาณนี้เหรอ
ใช่ แล้วพอเราเปลี่ยนแล้วก็ต้องดับไฟตัวนั้น
เฮ้ย
ฉันทำได้
เออเอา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 แล้วเช็คอะไรอีกเอา
เอ่ออันนี้ห้องเครื่องก็ฉันว่าโอเคนะ แล้วก็พวกระบบน้ำอะไรก็ แต่เรื่องน้ำมันเครื่องเราต้องเอาไปถ่ายใหม่อยู่แล้ว ทีนี้ก็ดูยาง ดอกยางก็เยอะนะ ก็
ยังยังเยอะอยู่
ใช่ใช่ แต่การที่เราซื้อรถมือสองถ้าเราจะได้แบบ ยางปีใหม่ๆ มันก็เป็นไปได้ยาก อันนี้ยางปีสิบเก้า ยี่สิบยี่สิบเอ็ด
อันนี้ยัง
ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
ยังยังปีสิบเก้า
ใช่ แต่ว่าก็ใช้งานได้
สามแต่ว่าก็เราแสดงว่าเราขายก็ไม่ต้องเปลี่ยนลูกค้าได้
ไม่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  เพราะว่ายางยังยังสวยอยู่ก็
อือฮึ
ยังไม่รู้ว่าเจ้าของเขาไม่ค่อยได้วิ่งหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
อ๋ออ๋ออ๋อ
อาจจะขี่โชว์สาวไปวันๆไง
อ๋ออืมอืมอืม อะไรอีกนี่
ก็ เดี๋ยวฉันขอก้มดูหน่อยนะ
เขาอยากแบบตรวจแบบละเอียดหน่อยนะครับผมอืม
เพราะว่าไม่อยากซื้อไปแล้วมาว่าอู้ซื้อเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันจะผิดกัน
อืมอืมอืมใช่ผมกลัวแบบซื้อไปแล้วแล้วเวลาอุ้ยทำไมไม่บอกผมอะไรเงี้ยเอาเอาเอาที่แบบให้แบบเช็คเต็มที่เลยดีกว่า
พูดตรงนี้ไปเลย
หาเหี้ยอะไรเหรอ
<laughs> ทำเหรียญสิบตกนะ
เอาเหรอเดี๋ยวฉันเอาให้เองก็ได้
ไม่ ข้างข้างล่างไม่ไม่มีอะไรเยิ้มเลยนะคันนี้แห้งแห้งสนิทเลย
อ๋อ
ถือว่าสวยอยู่ แต่เรื่องเออเบรกหน้าเบรกหลังเหลือเยอะเหลือน้อยเดี๋ยวก็เอาไปเช็คที่อู่ฉันเช็คช่วงล่างโยกขึ้นแม่แรงซ้ายขวาอะไรอย่างนี้
อ๋อ
ได้
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ว่าดูโดยรวมเนี่ย โอเคเลย
เฮ้ยเดี๋ยวแล้วฉันดูนี่ มีรอยแบบ มันจะเจาะมาดิ
อ๋อ ก็เจาะแบบว่า บางบางบางทีเขาแบบเอาเชือกมาโยงมัดของไง
อ๋อ
อันนี้มันแม็กไลเนอร์เฉยๆแล้วก็ยกออกเลยก็ได้ ถอดทิ้งก็ได้
อย่างนี้เราขายเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนอันนี้เลยนะ
ใช่นะ
อ๋ออ๋อ มา
สภาพข้างลงข้างหลังก็ใช้ได้แต่ภายในบางอย่างที่อยู่ในล้อก็ คือมันต้องถอดล้อดู แต่ถ้าดู
โอ้ใครเราจะไปถอดขนาดนั้นเลยลูกค้าเขาจะ
เพื่อลูกค้าไงให้ลูกค้าชัวร์ๆเลย
ให้เรา หมายถึงตอนตอนเราจะขายไงเหรอ
หมายถึง อ่าคือก็ยังไม่ถึงจะขายถ้านายตกลงซื้อใช่ไหม
อืม
ก็เอาไป จอดที่อู่ฉันฉันขึ้นแม่แรงถอดล้อเช็คเบรกหน้าเบรกหลังให้เลย
อ๋อ ไอ้นี่ลองลองฟังเสียงเครื่องฟังเลยนะ ดูได้ไหม
ได้นะ
ขออนุญาตแบบติด
ขอขอสตาร์ทเครื่องหน่อยครับ
สตาร์ทเครื่องเลย
ได้ครับได้ครับ
คุณกุญแจอยู่ไหนครับ
อยู่ข้างในเลยครับ
เฮ้ยแปดหมื่นจริงดิ
เฮ้ย
แปดหมื่นห้าพันสามร้อยแปดสิบสองโลดิ รถรถปีอะไรเนาะครับเนี่ย
ปีสิบสี่ครับ
ปีสองพันสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ปีสิบสี่ เฮ้ยแต่แอร์เย็นอยู่นี่
สองสามเกือบสิบปีแล้วเก้าปี
แต่เกือบหลายปีแต่ว่าเรียกไม่มันน้อยดิ
เฮ้ย เฮ้ยถ้าเราไปเก้าปีงี้เราจะไปจัดไฟแนนซ์ได้ไหมวะถ้าซื้อบางที่ลูกค้าไปซื้อแล้วไม่มีแบบ เงินสดนะ
อ๋อไม่มีเงินสดอันนี้เราก็ต้องติดต่อกับไฟแนนซ์นายรู้จักอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
รู้จักอยู่แต่เขาบอกว่ารถไม่เกินสิบห้าปีเนี่ยเข้าไฟแนนซ์ได้ถ้าปี
อันนี้ก็ยังไม่ถึงสิบไม่ใช่เหรอ
เออยังไม่ถึงสิบเออได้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 
ไม่มันเกือบสิบปีแต่ว่าไมล์มันน้อยมากเลยเนี่ย
เออแปดไป ได้ไปได้เก็บไปกอมานี่
พี่ได้ กรอมงกรอไมล์ได้โกหกกันไหมนี่
ไม่เลยครับไม่เลยครับอันนี้ใช้งานน้อยจริงๆครับ
อืม
จะดูจากท่าทางแกก็น่าจะเป็นคนโกหกอยู่นะ
ฉันก็มองอย่างนั้นแหละสภาพแบบไม่น่าพูดความจริง
แต่ว่า
เชื่อเขาเถอะ
<laughs> โอเคนะ
อืม
แต่ว่าดูจากภายนอกมันก็ตามตามจริงแหละฉันว่า แล้วผมขอเร่งเครื่องดูสักนิดสักหน่อยนะครับ
อืม
มันก็ปกติดีนะโอม
ได้ไหม
แบบเวลาเร่งมันเสียงไม่เคกไม่วาวไม่ก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กอะไรเงี้ย
อืม
ขอตรวจดู เข็มคงเข็มขัดอะไรก็เอ้ยคันนี้ open cab เลย
ยังไงเหรอ
เวลาคนข้างหลังลงแบบไม่ต้องข้ามมานู่นมานี่แหละ
อ๋อเอ้าเปิดได้ดิ
นี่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 ใช่
อ๋อเปิดงี้เลย
เฮ้ยดูข้างในก็สะอาดมันมันใหม่อยู่แล้วเนี่ยแสดงว่ารถใช้น้อยอยู่
ไม่ค่อยได้ใช้นี่ครับเรื่องไง
ไม่ค่อยได้ใช้ใช้แค่ตามธุระ
กี่ได้ อ๋อโหมีตามธุระด้วยเว้ย
เออว่ะมีเหตุผลว่ะ พูดแบบไหนวะ
ยังไงวะ
แต่ว่าก็ เอาคันนี้ เลยดีกว่าฉันก็ชอบปกติฉันเป็นคนชอบรถ ตระกูลโตโยต้าอยู่แล้วในใจพี่เปิดมาเท่าไหร่อะ
ขอสัก
มาพูดตรงๆเลยแบบไม่ต้องลังเลครับในในใจเราอยากได้ราคากี่บาท
สามแสนเจ็ดครับ
ฉันไม่รู้นะว่าเพลงไม่เพลง ฉันไม่รู้นะนายเขียนท่าหน้าตาอย่างงี้มันหมายถึงอะไรเพลงเหรอ
สามแสนเจ็ด สามห้าไหมพี่ สามห้า
โอ้โหจะขอลดถึงสองหมื่นเลยเหรอ
ไม่ตลาดมัน
ก็
รถมันสภาพดีๆอยู่เลยนะฮะ
ขายเท่าไหร่ ไม่รู้พวกรถตลาดมันขายอะไรไหมเราต้องมี คือนายรู้อยู่
ฉันรู้อยู่ สามสามห้าได้ไหมครับ ที่จะได้เอาเงินมาลงทุนซื้อเสื้อมาขายไง
ใจก็ไม่อยากขายเท่าไหร่นะครับเนี่ยถ้าไม่จำเป็นจริง
งั้นก็ไม่ต้องขายกันเลยครับ
<laughs> ง่ายเกินไปนะ สามห้าพี่ให้ให้ผมผมขอแหละอะ คือช่วงนี้หาเงินยากเนาะพี่ก็ต้องการเงินผมก็พวกผมก็เงินก็ไม่มาก สามสิบห้า
ๆอ่ะเห็นแก่ผมเป็น เอฟ ซี สายชิว ปิดสามสิบห้าไป
สามสิบอะไรก่อนนะว่าสามสิบห้ามันฉันก็ก่อนหน้านี้ฉันดูราคามันตึงๆอยู่นายลองกดราคาหน่อยเพราะว่าฉันคิดว่ามันน่าจะมีจุดไหนที่น่ากดราคาได้
ได้ได้เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตเดินดูรอบรถอีกทีนะพี่
ได้ครับได้ครับ
ก็เจอได้ได้ฉันขอไปดึงเบรกมือก่อน
อืมแล้วทำไม
ก็ จะดูเรื่องเบรกไง
เออก็เกี่ยวเลย
<laughs> รู้แหละ
อะไรนะ
ก็ฉันจะขอแกลดอีกสักหมื่นหนึ่ง
ทำไม ดึงยิ้มไปเลย
เบรกมันเหมือนมันเบรกหลังมันห่างแต่เหมือนไม่รู้ว่ามันห่างเพราะต้องตั้งหรือว่าต้องเปลี่ยนเบรกอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ฉันอาจจะพูดเรื่องตัวนี้ พี่พี่พี่ครับ
ครับ
ผมขออีกสักหมื่นหนึ่ง
อีกหมื่นหนึ่งเลยเหรอ
สามสี่ สามสี่จบเลย ก็ก็อย่างที่ผมบอกรถคันนี้มันไม่รั่วไม่ซึมน้ำมันเครื่องอะไรหรอกแต่ว่า ตอนที่ผมดึงเบรกมือเมื่อกี้คือปกติการดึงมันจะกระชับสั้นกว่านี้แต่คือนี้มัน ดึงยาวอย่างเงี้ย ซึ่งมันบอกอาการว่า ผ้าเบรกของเราอ่ะมันหมดเบรกหลังมันหมดอะไรอย่างงี้ครับ
อืม
ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่แต่ถ้าแกะออกมาพวกเอ่อแม่ปั๊มเบรกหลังอ่ะซ้ายขวาอย่างเงี้ยมันมีน้ำมันซึมอะไรผมก็ ต้องเปลี่ยน แล้วก็ซึ่งสองอย่างนี้มันมันไม่ได้เยอะหรอก แต่คืออย่างเงี้ย ผมต้องการที่จะเอาแม็กไลเนอร์ออก
คืออะไรนะ
เนี่ยไอ้ดำๆครอบเนี่ย
เอาออกออกไปเลยนะ
เออให้มันเป็นแบบขาวล้วนอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าการเอาออก มันก็ไม่ได้มีค่าใช้จ่ายแต่ว่ามันเป็นอย่างนี้นี่
อ๋อเป็นรอยอย่างเงี้ยถ้าขาย
เอ่อระหว่างตรงนี้โดนแดดกับตรงนี้ไม่โดนแดดคือสีมันจะไม่เสมอกัน
อ๋อสี
เนี่ยบางทีเราดึงออกมามันอาจจะเป็นนี้ทั้งเส้นก็ได้เป็นรอยอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต้องมีการแบบทำสีใหม่อ่ะพี่ แบบอาจจะขัดอะไรอย่างประมาณเนี้ยครับ
ครับ
ครับคือนั่นแหละมันอาจจะหนักตรงการทำสีนี่แหละ
ได้ไหมครับสามแสนสี่หมื่น
สี่หมื่นถ้วนสามสามสี่ถ้วน
ผมผมเอาจริงผมผมเพิ่งมาซื้อแบบรถที่เป็นคันนี้ปกติซื้อเป็นซากเป็นอะไรมันมัน
เป็นซากมาทำผมเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่คุ้มอ่ะ
ทำหมดตังเยอะเลยบางทีต้องไม่จบต้องแยกอะไรขายไงแล้วก็นี่อยากลองเป็นคันอยากลองไปไว้ขายที่ร้านดูนี่ครับผม แต่รถ
งั้น
มันก็โอเคแหละผมว่าแต่เรื่องราคาไงผมผมไม่แน่ใจว่าผมซื้อไปนะแล้วตลาดมันขายเท่าไหร่ ผมอาจจะไปดูเอาเขาขายตัวนี้เขาขายกันแค่สามแสนต้นๆเองเอาเอาไปโอ้งานเข้ายับอีกอืมเผื่อไปไม่จบอีกเป็นนั่นเป็นนี่อีก
อืม ก็คืออยากอยากจบปัญหาอะไรเราเคลียร์กันตรงนี้ไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ซื้อไป แล้วแบบว่าโอ้ยเราซื้อรถเขาไม่ดีซื้อมาแพงเกินไปไม่ไม่อยากให้มีจุดนี้อยากให้เป็นหลังจากการซื้อขายอยากให้เป็นเป็นเพื่อนเป็นมิตรกัน
งั้น ผมขออีกสักสองพันไป เป็นสามแสนสี่หมื่นสองพัน
แต่ว่า ไอความจริงที่ผม เอ่อขอสามสิบสี่ถ้วนเนี่ย คือผมยังไม่ได้ดูช่วงล่างเลยนะคือการดูช่วงล่างคือมันมันต้องถอดเอ่อต้องขึ้นแม่แรงดูเอาเหล็กงัดยางงัดโยกซ้ายขวาหน้าหลัง บนล่างเนี่ยถ้าลูกปืนล้อแตกนี่มันก็ลูกปืนล้อเฉยๆสมมติเข้าร้านเข้าอู่ก็รวมค่าแรงมันก็พันแปดแล้วนะ แต่ถ้ามันเผื่อมีแบบพวกลูกหมากคันชักลูกหมากเหล็ก หรือว่าถอดมาแล้วผ้าเบรกหน้ามันบางมันต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยมันมันมีอีกคือพูดง่ายๆว่าถ้าผมทำอย่างเงี้ย ก็เหยียบหมื่นอยู่เหมือนกัน ถ้าถ้าแบบถ้าไล่ใหม่อย่างอย่างน้อยผมก็จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายอะไรหมดเลย
เออต้องเปลี่ยนอีกแล้ว
งั้นก็ถือว่าให้ผมไปอีกสองพันผมจะไปลงทุนขายของครับ ผมมีธุรกิจอย่างหนึ่งที่ผมทำมันต้องใช้เงิน
ขายเหี้ยอะไรอีกนะ
ผมขายน้ำท่อมครับ
เฮ้ยของโปรดเราเนี่ยที่บอกว่าขายอยากกินน้ำท่อมไหม
ขายน้ำ เออ
เอาทำทำน้ำท่อมเองนะครับ
ใช่ครับทำน้ำท่อม
สูตรสูตรของตัวเองอย่างนี้เลยไหม
ใช่สูตรของตัวเองนะครับ
เฮ้ยฉันก็อยากลอง
ถ้าอยากลองสัมผัสล่ะ
ไหนเราทำทำตรงไหนครับ
นี่ครับ
นี่เอาน้ำ อ๋อนี่คือใบท่อม โอ
อ๋อแล้วมาหมักอะไรหน้าบ้านอย่างงี้ครับ
้
ก็อันนี้เอา เอามาล้างๆให้ไม่ฝุ่นมันออกกันครับ
เอาล้างก่อนทำความสะอาด
มันจะมีขี้ตมครับ
อ๋อ
อันนี้สูตรของทางร้านเราเองนะครับ
อืมแล้วเราทำอย่างนี้ทำขายวันละกี่ขวด
ก็วันหนึ่งวันละร้อยขวด
โอ้
โอ้โห
ร้อยขวดขายขวดละกี่บาท
ขวดละแปดสิบบาทครับ
ร้อยแปดแปดพันเลย
ถ้า เอฟ ซี สายชิวก็สัก เจ็ดสิบไป
กูมีให้ชิมไหมล่ะ ใบมันเล็กๆเอาใช่ไหมใบอ่อนมาใช่ไหมใบ
เอ่อ อันนี้เป็นอีกส่วนหนึ่งของส่วนผสมมันนะฮะอันนี้คือส่วนผสมหลักเหมือนกัน
อ๋อมีมีหลายตัวที่จะแบบทำให้แบบ
ใช่ครับมีมีหลายแบบครับบางทีก็ใส่แอปเปิลก็มีฮะ
เออฉันเคยได้ยินมีรสแอปเปิลรสแตงโมดิ
ใส่แอปเปิลกินแอปเปิลนะครับ ใช่ครับ
อ๋ออ๋อนี่แค่เป็นส่วนผสมมันเฉยๆบ้านผมไปให้เต่ากินได้เนี่ย
ใช่อันนี้เป็นส่วนหนึ่งครับ
ผักบุ้งดิ
เอาแต่ ใช่ครับผักบุ้งครับ เป็นสูตรพิเศษของทางร้านครับกำลังคิดค้นขึ้นมาใหม่ขายดีมาก
อืม
ให้ผมไปกินกับส้มตำไป
เออ น่าจะคือกว่า
นี่คุณยังจะเอาอีกเลยโอเคได้
ไม่ที่ผมอยากชิมไอเนี่ยที่มาทำจริงมีมีจริงไหมเนี่ย
มีมีมีครับมีครับ
เออ
ไปเอามา
เฮ้ยเรา เฮ้ยทำธุรกิจเกียร์เนี่ยเราจะไม่ได้ขายแค่พวก รถมือสองเดียว
ขายน้ำท่อมด้วย
ได้ เฮ้ยดีนะ
ก็ถือว่าแต่ถ้าเขาขอเป็น
โทษนะครับ
สามสิบสี่สอง ให้แกไหมวะ แต่เราก็ต่อได้เยอะอยู่นะจากสามเจ็ด
กูหายไปสามหมื่น เฮ้ยแต่ว่าเขาถ้าเขาร้อนตังค์จริงๆเขาก็ต้องขายเราอยู่แล้วไม่ต้องให้ก็ได้แต่เขา
เดี๋ยวฉันลองลองก่อนลองกด
แต่ถ้าน้ำท่อมเขาอร่อยเราก็ให้ไป
เอออ่ะ
แบบนี้ก็ได้นะไม่ถือสานะ
สมมติวันนี้มากินแต่น้ำท่อมได้ไหมแล้วไม่ซื้อรถได้ไหม
ได้ครับได้ครับยินดีครับ
ร้อนเงินหาอะไรเงี้ยเหรอ
ไม่แกอาจจะเป็นคนชอบสังสรรค์ไง
ยินดีครับ ลอง
เฮ้ย ได้รสชาติของผักบุ้งนะ
นายเป็นไง ตาผมบังเด้อผมอยากกินเลยอยากลอง
นะครับ
รสชาติดีไหม
เดี๋ยวผมผมถามกินกินนี้แล้วมันทำให้เรารู้สึกอะไรดีกว่าผม
เออให้เราเป็นอะไร
เป็นเลย
รู้สึกให้เรากระปี้กระเป๋าขยันขึ้น
ผมเห็นเดินงงไปหลายรอบแล้ว
อันนี้ผมนอนน้อยครับ
เป็นไงแล้ว
เฮ้ยอร่อยดิ อ๋อ
ลองเบิ้ลไหมฮะ อีกสักหน่อยไหม
ปกติกินเหล้ากินเบียร์ไหมครับ
ไม่ครับ
แต่ก่อนกินไหม
กินครับ
ให้อีกจักหน่อยไปจักหน่อย
แล้วเดี๋ยวนี้
แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่กินครับกินแต่ท่อมครับ
มันช่วยให้เราเอาไปกินหลายๆรอบ
ฉันชอบไหมมันอร่อยดิ
เอาสรุปยังไงเรื่องราคา
สามสิบสี่ นะครับ
สามสิบสี่
แต่ถ้าพี่ขอสามสิบสี่สองคืออีกสองพันให้ไม่ได้ นี่ เราต้องเปลี่ยนอันนี้อีก
อ๋อเพราะอันนี้นี่เอง
เห็นอีกแล้ว
โอ้ตาย
เอ้ย เอ้ยฉันไม่ได้สังเกตเลยนะ
เบียดฟุตบาทดิ อันนี้
อ๋อ
คือฉันไม่อยากไปซื้อตามท้องตลาดนะที่ว่าฝาครอบกระทะล้อขอบสิบห้าแต่มันจะไม่ใช่ลายนี้แล้วพวกนั้นเอ่อมันจะไม่แน่นเหมือนของศูนย์อ่ะ แต่อยู่ศูนย์เขาไม่ได้ขายอันเดียวดิ เขาขายสี่อัน
เขาขาย อ๋อขายที่เสียเลย
ใช่
ซื้อข้างเดียวก็ไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ครับ ผมเคยไปลองมาแล้ว
อันนี้ไปชนไปชนอะไรมาครับผม
นี่ฟุตบาทครับ
เฮ้ยตอบถูกดิ
เมาน้ำท่อม
ไอ้ที่กินกาแฟกระเป๋าเนี่ย
เออ
ขี่ไปชนมั่ว
ใช่ครับ
เออ
อะไรวะ
ขี่ไม่หยุดเลย
อันนี้อยู่ศูนย์ก็หนุนเด้อขนาดมือสองตามร้านร้านยางที่ฉันเคยอยู่ของแบบของศูนย์ถอดเนี่ย ยังห้าร้อยเลย
แค่นี้นะ
แต่ถ้าเบิกศูนย์เกินสองพันเนี่ยเนาะ
อ้าวแล้วเราทำไงมันก็ยิง เออมันเกินนี่ครับผมเนี่ยถ้าเงินถ้าพวกผมไปซื้อมันมันไม่ขายแยกด้วยครับนี่
ไม่ถ้าแบบเราไม่ใส่มันก็ไม่สวยไง
อ๋อถ้าเป็นแบบตะแกรงถอดตะแกรงออกเนี่ย
อืม นอกจากมีแต่เราจะลงแม็กเลยเหรอก็สองหมื่นกว่าบาทนายจะลงไหมล่ะแม็กแต่ยางเขายังใหม่ยังดีอยู่ดิ
อืม
คืออยากอยากใช้ให้มันยางมันหมดก่อนแล้วพอผมค่อยจะลงแม็กจะทำอะไรก็ค่อยตัดสินใจอีกคือยุคนี้มันหาเงินยากเนาะพี่
ให้ไปพี่
มีเหตุผล มีเหตุผลมีเหตุผล
<laughs> ให้ไปเลยครับผมสองสามสี่ถ้วนเนี่ยจบจบไปเลย
เอาเอางั้นก็ สามแสนสี่หมื่น
ครับ
จบแล้วนะ
จบไหมไม่
ครับไม่ไม่ตีอะไรอีกแล้ว
พอแล้ว
จบแล้วนะครับ
ครับ
จบแล้วครับผมก็ทำสัญญาซื้อขายเลย แล้วก็อ่าบัตรประชาชน
ใช่
ครับผม
หนึ่งใบ
ใช่
พี่เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเตรียมบัตรประชาชนให้ผมเลยแล้วกันนะ
ครับผม
อ่า
พี่ไปเอาเอกสารมาเดี๋ยวเราไปถ่ายเอกสารบัตรประชาชนนายไป
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวเตรียมเอกสารไว้เดี๋ยวผมขอคุยก่อนสามแสนสี่หมื่น แล้วคราวนี้เราจะไปขายเท่าไหร่
สามสิบเจ็ดห้า
กำไรสองหมื่นห้าแต่เวลาลูกค้ามาซื้อก็ต้องต่อแล้วเนี่ย
กำไรสามหมื่นห้า
สามสี่ก็สามหมื่นห้าอืมใช่
แต่นายอย่าลืมว่าสามหมื่นห้าเราอาจจะได้เปลี่ยนผ้าเบรกเปลี่ยนอะไรอีกเด้
เออว่ะเพราะเรา
เพราะว่าของแบบนี้มันเดินมามองมันไม่รู้
แสดงว่าเราไม่จะไม่ขายอย่างงี้
ก็จะทำให้เขาจนดีนี่แหละ
อ๋อ
ก็ไปไล่น้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายให้ใหม่แล้วก็
ทุนขึ้นไปอีกดิ
เช็คช่วงล่างเออ
ก็มีหมื่นเลยเนี่ยเกือบหมื่นเลยเนี่ยไปไปมา
ก็มีก็เราถึงต้องขายสาม
แถมให้ลูกค้าอย่างงี้เหรอ
ก็เขาเวลาเราซื้อรถเราก็อยากได้รถดีๆไง ก็นั่นแหละสามสิบเจ็ดห้าแหละฉันว่าคือแล้วเพราะว่าเครื่องคันนี้แบบ
โอ้ กำไรไม่มากเท่าไหร่วะ
แต่ว่าก็
เราแบบเน้นแบบ
เน้นให้เขาแบบไปปากต่อปากบอกว่าซื้ออันนี้อาจจะ ได้กำไรน้อยแต่คือได้บ่อยๆไง
อ๋อได้
ไม่ใช่ว่าได้ทีเดียวแล้วก็หายไปเลย
บวกทีเดียวแบบนึงนะ อืมไปถ้าใครจะมาขายรถหรืออะไรก็ติดต่อมาได้ครับผมเดี๋ยวผมให้ค่าคอมด้วย
เออบอกบอกบอกเพื่อนมาก็ได้
อ่า เออหรือจะมาซื้อรถได้เดี๋ยวผมมีค่าคอม
เผื่อใครแบบอยากไป เออพี่ขายน้ำท่อมแล้วใช่ไหมเมื่อใครจะไปปลูกแบบทำสวนต้นท่อมขายให้ให้พี่เขาซื้อ
อืม ติดต่อ อ่า
ก็เป็นธุรกิจต่อๆกันมา
อ่าอ่าแล้วใครอยากซื้อเสื้อด้วยบอกว่าจะขายเสื้อเสื้อ เสื้อ
เสื้อนอนเจาะนี่
<laughs> วินเทจครับ
เอาวินเทจลายหนอนเจาะ อย่างนี้ก็ติดต่อเอาสมมติลูกค้าจะ
<laughs> เลยซอมบี้
อยากซื้อตัวนี้เลยอะอยากซื้อ
อ่ะโฆษณาขายตัวนี้ก่อนเลยอ่ะ
อยากผมจะผมจะผมอยากได้นี่ขายกี่บาทผมอยากได้ตัวนี้เลย
ตัวนี้ก็ ปกติสามพันแปดแต่ถ้าเป็นเสี่ยโอมเองก็ผมให้อยู่ที่สามพันห้า
อือฮึ โอ้โห
เฮ้ย ใจว่ะ
รถสามร้อยเอง
<laughs> แต่เขาก็ยังลดไง
อ๋ออ๋อรู้สึกดีดิแต่ว่าเอางี้ไม่อยากได้ลายนี้มีลายอื่นอีกไหม
อ๋อถ้า
รายอื่นรายอื่นมีครับมีครับ
ไปดูได้ที่ไหนครับไปดูที่ไหน
เอ่อดูได้ที่ Facebook ครับ
อ๋อมี Facebook ชื่อ Facebook ว่า
เฟซ พ่อบ้านซามูไรครับภาษาไทย
อ๋อเอางี้เดี๋ยวเราขึ้นให้เขาก็ได้นะขึ้นเผื่ออยากติดต่อ
อ่าได้
ดูเสื้อ
อ๋อหมายถึงเอ่อไลฟ์สดขายอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ
ขาย
อ๋ออ๋อไอ้เงินที่ได้ไปก็บอกว่าจะไปลงเสื้อแสดงว่าได้เยอะเลยเนี่ย
เนี่ยแกก็จะซื้อมาเสื้อมาขายไง
อ๋อ ไปโอเคยังไงเดี๋ยวผมเดี๋ยวเตรียมตัวเอกสารแล้วก็เดี๋ยวเดินทางแล้วกันนะไปสำหรับคลิปนี้แล้วกันเดี๋ยวเราก็ลาทีมงานคืนแบบเดี๋ยวพรุ่งนี้มีคนทักมาอีกแล้วทักมาเตรียมไว้ตั้งแต่วันนี้แล้วเขาบอกว่าให้พี่โอมไปดูรถอีก
ครับครับครับ เดี๋ยวฉันไปด้วยรถยนต์ใช่ไหม
มี แต่มันเป็นรถเก่าพวกเขาเรียกว่ารถไอ้สามดอสามอะไรเงี้ยมันมันเป็นแต่ไม่รู้เขาเล่นไหมมัน
เอ่อขอแค่เราไปดูเรารู้ว่ารุ่นรถอะไรปีไหนแล้วเรามันมันก็จะมีกลุ่มอยู่แล้ว
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าสมมติว่าวีโก้คันนี้เป็นรุ่นเก่าๆเลยเนาะสมมติว่ายี่สิบปีที่แล้วแล้วก็พิมพ์
อืม
Facebook ก็ได้กลุ่มคนรักวีโก้อะไรอย่างนี้ซื้อขายแลกเปลี่ยนมันมันจะขึ้นมาให้เราเองหมด
อ๋อ เราจะดู แต่กล้าลงทุนเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้ราคา rate ไงกลัวซื้อไปแล้วแพงเกินกว่าราคาตลาดแล้วก็ดองไว้นะ
ก็ฉันนี่ไงเราจะกลับมาช่วยกันเหมือนเดิมแล้ว
เฮ้ย ไหนทำเพื่อแบบฉันเหรอ
เพื่อเงินให้ตัวเองใช้
พอหาเงินใช้เออไปโอเคสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
<laughs> สวัสดีครับ
แล้วเอาเนี่ยไปไปเอาไปที่ร้านนายแล้วกัน
ได้ได้ได้แล้วฉันขับเอง
ฉันขี่ตามแล้วฉันขี่กันนะไปโอเคครับเตรียมเตรียมเอกสารเลยนะครับผมผมโอนให้
พูดเบาๆแต่กลายไปเจ็ดวัดมึงตั้งใจฟังนะกว่าจะนิ่งก็ต้องกลิ้งมาก่อนเป็นเวลาติ้งก็ต้องวิ่งมาบอกก่อนจะวิ่งมันก็ต้องปลิ้นมาก่อนแล้วถ้ามึงยังไม่สิ้นคงต้องดิ้นไปก่อนและนี่คือท่าของสาวของแท้กูนั่งมองดาว